ขงเบ้งเป็นหนึ่งในนักปราชญ์และนักยุทธศาสตร์ที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เขาเป็นที่ปรึกษาและวางแผนการรบให้กับเล่าปี่ ผู้ก่อตั้งจ๊กก๊ก ขงเบ้งมีชื่อเสียงในด้านความฉลาดและมีความสามารถรอบด้าน ทั้งการวางแผนการทหาร การบริหารบ้านเมือง และการเจรจาต่อรอง ขงเบ้งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเล่าปี่สร้างจักรวรรดิจ๊กก๊ก และรักษาอาณาจักรไว้หลังจากที่เล่าปี่เสียชีวิต เขาเป็นผู้วางแผนการรบครั้งสำคัญหลายครั้ง รวมถึงแผนการทำศึกที่เรียกว่า สงครามเรือที่ผาแดง Battle of Red Cliff ซึ่งเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝ่ายจ๊กก๊กและง่อก๊กเหนือโจโฉ ขงเบ้งยังมีชื่อเสียงในฐานะผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆ เช่นโคมไฟขงเบ้ง และเกาทัณฑ์ร้อยเล่ม ตำนานของขงเบ้งยังเน้นถึงความเป็นอัจฉริยะ และความจงรักภักดีต่อเล่าปี่และจ๊กก๊ก แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก ขงเบ้งก็ยังคงพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาอาณาจักรจนกระทั่งเสียชีวิตในสนามรบ